ด่านสอง
ด่านสองอยากแก้มือแก้มือ
กดสองครับกดสอง
นี่ไง
กดเราไปข้างล่างกันอ๋อเราก็อยู่แถวนี้นี่ นี่ที่ที่เราตายอะ
นี่ทางไปข้างล่างนี่
เฮ้ยอยู่ไหนล่ะ
ไปทางนี้ไปข้าง
ไพ่อันนั่นไง
ด้านล่าง
เดี๋ยวมันเจอพี่ เฮ้ยอย่าหนีพี่ดิเรารักกันเราเป็นพี่น้องกัน เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
อุ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเจออีกแล้ว
พี่เจอลำโพงพี่เจอลำโพง พี่กด พี่เจอ
อุ้ยทำไมด่านนี้ ทำไมนี้ยากจังวะ
วิ่งมาเจอผี
แบบ
เอ้ยพี่เจออีกอันโอ้โหทั้งแบบนี้ผมเคลียร์อยู่คนเดียวเลยน้องแม่งอ่อนจัด ไอ้เหี้ย มันเห็นผมว่ะ มาดิ
ผีอยู่ด้านล่างแต่ผมเจอลำโพงแต่ผมไปไม่ได้
แบบผมว่า
มีใครเจอผียัง
เจอกูตายคนแรกเลยไงเย็ดหน้าไงอยู่ตรงกู เฮ้ยอยู่ตรงผม
นี่ไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูต้องวาร์ป
เชี่ยเป็นอะไรวะ เกลียดวะพวกชอบดักเนี่ย ทำไมต้องดักวะ ดักไหม
เฮ้ยมันเป็นลูกตาหมีอะ
อยู่ด้าน
ตรงนี้มีวาร์ปแสดงว่า มีวาร์ปใช่ ตรงนี้วิ่งมายังวะ อ๋อนี่วิ่งมาแล้ว
อ๋อ
เด็กเก็บจะหมดแล้วนี่
เฮ้ยเมย์พี่เจอเมย์ว่ะหยุดดิหยุด
อุ้ย
ไหนกันนะ
วิ่ง วิ่งพี่ดีวิ่งวิ่งวิ่ง
แม่งเอ้ ย ไม่ต้องวิ่งตามพี่มาไปไหนก็ไป กูบอกว่าไม่ต้องตามกูมา
ไม่ได้ตาม
เจอพี่เมย์
มึงไอ้เหี้ยไอ้หมีมันตามมากูจะตายแล้วเนี่ย ไอ้หมีมันตามกู
ว่าละ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยแล้วกูเกิดมาแล้วกูเจอมึงอีกเหรอ พี่
มันอยู่ข้างล่างแล้ว
เจอลำโพง โอ้ยอยู่ตรงกู พี่ยอมตายให้แล้วกันพี่กลัวพี่ มึงโอ้โห พี่ว่าอยู่ไหนวะ
พี่ตายแล้วเหรอ
เจออีกอันเจออีกอัน
มึงเอาให้ผ่านนะเว้ยเอาให้ผ่านกันนะเว้ยเฮ้ยไม่ดิ
ไปแล้วเร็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 ว
ขอร้อง ขอร้องเร็วๆขอร้อง
อู้
พี่ไม่มีชีวิตแล้วน้องๆพี่ขอร้องพี่ไม่มีชีวิตแล้วเว้ย
มันอยู่บนบนถ้าจำไม่ผิด
เออ
เมื่อกี้เมย์ตายตรงบน
ทำดีทำดีเดี๋ยวพี่ดักรอแถวนี้
ด้านล่างนี่ว่าด้านล่างอะกับดัก
ผมอยู่ด้านล่างเนี่ยเฮ้ยพี่เจอใครวะหยุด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 เฮ้ย อยู่ตรงนั้นไอเมไอเมไอเมแน่เลยหยุดหยุดหยุดเดินดิหยุดเดินดิ
ไหน เจอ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 
เจอใครเจออะไรล่ะเจออะไร
เจออะไร
เจอรำ
ฮะ
พี่ไงจะไปไปไปพี่ดีตรงไปพี่ดี
เจอรำ
เอาเย่เย่ไปทางไหนวะ โอเคเปิดแมปวิ่งนี้เลย
อุ้ยอุ้ยอยู่ตรงประตูพอดีโอเค
เปิดแมปวิ่ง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 
ประตูประตู
เจอประตูเจอประตูเจอประตูเจอทางออกแล้ว รอดว่ะ โทษทีนะน้องๆเชี่ยการตายของกูแม่ง เหลือเมย์เหรอ
หาประตูไม่เจอหาประตูไม่เจอประตูไม่เจออะไร
เออนั่นแหละ